กลับมาที่อาจารย์หลักแก้วค่ะอาจารย์คะ
ก็ตั้งแต่วันจันทร์มาเราก็เล่าเรื่องคติธรรมเรื่องราวของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี
เราฟังมา ที่เกี่ยวกับองค์ท่านค่ะ
แล้วเมื่อวานเราก็ได้ฟังเพลงไปครึ่งหนึ่ง
เพลง ค่ะ
ถึงพิจิตรแล้ว
ถึงพิจิตร
ตอนนี้จากพิจิตรจะกลับมาอ่างทองสร้างวัดสร้างวาตอนนี้ท่านสร้าง
นี่คือประวัติท่าน
สมเด็จโตเนี่ยสร้าง พระเนี่ยมีเหตุมีผลฟังเพลงแล้วจะเข้าใจเลยท่านนั่งที่ไหนก็สร้างพระนั่งท่านยืนที่ไหนก็สร้างพระยืน
อ้าวนั้นต้องไปฟัง
ท่านนอนที่ไหนก็วัดสตือนอน ไปกินไปนอนอยู่นั่นท่านก็สร้างพระนอนที่วัดสตือและสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือองค์รวมที่เราเอามาเล่าให้ฟังของถึงเรื่องราวของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเอาฟังเพลงอ่าอ่าอ่า
ค่ะ อืม ก็ท่านเดิม ร้อง ค่ะอาจารย์ชินกร
อาจารย์ชินกรไกรลาศผู้ที่แต่งก็คือท่านแจ่มชาวไร่
ค่ะ ค่ะต้องขอบคุณท่านนี้ด้วยนะคะทั้งสองท่านนะคะ
ครับ
อริยสงฆ์พระองค์หนึ่งขอกล่าวถึงคุณงามความดี ท่านเนื่องนุนบุญบารมีเหนือพระเหนือชีที่ควรบูชาชินบัญชรของพระคุณเจ้า ท่านได้กล่าวไว้เป็นคาถา ท่านเรียนครบ จบตำรามีอภิญญารับรู้ด้วยญาณมีกิจนิมนต์หากหนทางไกลท่านย่นทางได้ด้วยอภินิหารไม่อวดอุตริใช้วิชามารมีกรรมฐานอยู่ในหลักธรรมครั้งหนึ่งเรือท่านผ่านบางขุนพรหมศิษย์จะลงงมเพราะขันตกน้ำท่านห้ามลูกศิษย์อย่าคิดลงดำขันลอยใต้น้ำหน้าวัดระฆังลูกศิษย์งมขันได้ที่หน้าวัดผมเล่าประวัติเพราะเป็นเรื่องคลังปราบผีนางนาคนก็อยากจะฟังต้องตัดลงบ้างเวลาไม่มี พนมน้อมพร้อมมโนสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี อัจฉริยะยอดพระยอดดีประวัติท่านมีที่พอรู้มา รกรากหลักแหล่งเมืองกำแพงเพชรอาชีพเกษตรทำไร่ทำนาตายายสองคนตาพ้นยายลายายกับตาลูกสาวหนึ่งคน ลูกสาวตั้งท้องได้สองสามเดือนตายายย้ายเคลื่อนจากบ้านมาพ้นจากบ้านนอกมาบางกอกกรุงทนชีวิตสามคนอยู่บางขุนพรหม มีเพื่อนชาวเหนือจอดเรือริมท่าอาชีพแม่ค้าต่างมาชื่นชมถือเป็นเพื่อนบ้านสมัครสมานเกลียวกลมสุขทุกข์ลุกลมช่วยกันดูแล ชีวิตทั้งสามมีความสุขใจ รีบหาช่างไม้มาทำเรือนแพ แม่งุดคลอดบุตรก็สุดจอแจตายายยิ้มแต่ให้ชื่อว่าโต มีปานที่หลังต่างนั่งวิจารณ์ใกล้เรือนเพื่อนบ้านพากันมาโอ ใครๆก็รุมขออุ้มพ่อโต ตายายคุยโอลูกโตหลานตน อาชีพตายายดูไม่หลักฐานอยากจะให้หลานร่ำเรียนฝึกฝนอาจารย์แก้วท่านอยู่วัดบางลำพูบนคิดแล้วสามคนไปฝากลูกชายอาจารย์ทายทักรับรักเป็นลูกเอาดวงมาผูกเอ่ยคำทำนายทำนายแต่ต้นจนถึงบั้นปลายเด็กจะฉลาดเป็นปราชญ์แน่นอนอาจารย์จะรับไว้เป็นลูกพระปีละร้อยนะจ๊ะจ้างเลี้ยงไว้ก่อนทั้งตาทั้งยายดีใจลาจรอาจารย์ให้พรอยู่รอดปลอดภัยเด็กโตเจ็ดขวบต้องรวบต้องลัด จะเล่าประวัติต้องตัดให้ไว ทั้งสามชีวิตรวมคิดจะไป ปลูกบ้านหลังใหม่อยู่เมืองพิจิตร เด็กชื่อโต ก็ไม่ลดละร่ำเรียนธรรมะ มานะเป็นนิจอยู่กับอาจารย์ในย่านพิจิตรอยู่เป็นลูกศิษย์ที่แสนจะดี จากเมืองพิจิตรไปเรียนชัยนาทจนเป็นนักปรา ชรชาติเมธีจิตใจหมายมุ่งเข้ากรุงอีกทีประวัติท่านนี้มีหลายเหตุการณ์ถึงวัดบางลำพูพบพระผู้ใหญ่เจ้านายสั่งให้สู่พระราชทานเมื่อตอนเข้าเฝ้าท่านเล่าเหตุการณ์เจ้านายโปรดปรานเอ็นดูเมตตาได้อยู่ร่มเย็นเป็นเนนของหลวงอายุลุล่วงห่วงบรรพชาไปพิษณุโลกเหมือนโชคนำพาอุปสัมปทาที่วัดตะไคร เมื่อกลับกรุงเทพอยู่วัดมหาธาตุบาลีเปลืองปราดโยมญาติเลื่อมใส ท่านเทศจนดังคนฟังชอบใจ เมื่อโยมแม่ตายท่านไปไม่ทันหลังโยมแม่ตายท่านไม่ลดละท่านได้สร้างพระเป็นที่สำคัญ วัดอินป่าโมกท่านสร้างพระใหญ่ท่านสร้างที่ไหนก็ใหญ่ที่นั่นวัดเกตชัยโย ท่านสร้างพระนั่งตอนเด็กหนึ่งครั้งแม่พานั่งที่นั่นวัดอินบางขุนพรหมพระยืนสูงใหญ่ตอนเด็กตั้งไข่ยืนได้ที่นั่นที่วัดสตือท่านสร้างพระนอนเพราะท่านเคยจรไปนอนที่นั่นมีอีกหลายแห่งด้วยแรงฉันทะท่านสร้างองค์พระเสียแทบทางนั้น ปาฏิหาริย์ของท่านมากมายสุดจะขยายบรรยายยืนยันเป็นโรคชราได้สิบห้าวันท่านต้องดับขันวัดบางคุณพรหม อายุของท่านได้แปดสิบห้าด้วยโรคชราเข้ามาผสมทำครบพิธีตามที่นิยมปีพาดประโคมเป่าสังเป่าแตร ใส่โกดย้ายโกดไม้สิบสองโหมแห่แส่ซองมาตามกระแส ริ้วเรือล้นหลามแห่ตามจอแจ จนถึงท่าแพ วัดระฆัง เด็กผู้ใหญ่จีนไทยมอญลาวพ่อแก่แม่สาวโศกเศร้าสิ้นหวังฝั่งทนบางกอกบ้านนอกในวังผู้คนคับข้างด้วยเกียรติคุณ หมู่ชนศรัทธาต่างมาเคารพ สุดท้ายปลงศพที่วัดอรุณงานศพสมเด็จครบเสร็จงานบุญความดีมีทุนให้คนศรัทธา เหลือพระสมเด็จเหมือนเพชรน้ำหนึ่งพระเป็นที่พึ่งในพุทธศาสนาสมเด็จพระดีสุดมีราคาใครๆก็หาราคาก็แพงเงียบสงัดทั้งวัดทั้งวังเมื่อพระชื่อดังท่านหยุดแสดงพรหมรังสีก็ยังมีแสงสุดจะยื้อแย่งเอาท่านกลับคืนนี่แหละมนุษย์ สุดย่อยยับ ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นชื่อวัดระฆังก็ยังอยู่ยืนผู้คนยังตื่นหาหลวงพ่อโต สมเด็จวัดระฆังยังฝังใจคนยังขุดยังค้นกันมากอักโข บางคนใส่สร้อยแล้วห้อยพระโช องค์สมเด็จโตเหมือนยังไม่ตาย